โอเคครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ เป็นวันสุดท้ายของการกักตัวที่เกาหลีนะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ได้เวลาเก็บของแล้วครับผม เพราะว่า พรุ่งนี้เราต้องเดินทางไป อินชอนแล้วครับ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อยู่อินชอนตั้งแต่แรก คือเรามากักตัว feel แบบต่างจังหวัดนะครับ มาอยู่นอกเมืองนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบนะครับ ก็ มันได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะเก็บกระเป๋าด้วยก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงแรมหนึ่งนะฮะ ก็ห้อง ห้องตอนนี้ก็คือแบบรกมาก ตอนแรกก็กังวลนะครับ กับการมาเกาหลีครั้งแรกครับผมก็คือผมไม่รู้ไงว่าต้องเอาอะไรมาบ้าง ยัดยัดสากมายัดทุกอย่างมาแบบโอ้ยอันไหนเอาเอาอะไรได้เอามา แบบขนาด ตุ๊กตายังเอามา คิดมากกังวลครับ แต่พอมีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาสปอนเซอร์กระเป๋าให้เราครับ ก็ต้องขอขอบคุณ American Tourister ด้วยนะครับผมที่ส่งกระเป๋าดีๆ ใหญ่แล้วก็ของหนักแค่ไหนก็คือแบบเอาอยู่โหลดเครื่องลากขึ้นนู่นกระทบกระแทกอะไรก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะฮะต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ และนี่ก็คือกระเป๋าที่ทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยส่งมาให้เราใช้นะครับ คือรุ่น CURIO นะครับผม อย่างแรกครับกระเป๋ารุ่นนี้มีดียังไงครับ ก็คือรุ่นนี้ก็คือใช้วัสดุ พี พี นะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่ทำให้กระเป๋าเนี่ยเหนียวทนรับแรงกระแทกได้อย่างดีฮะ ก็คือตรงนี้เห็นไหมเราต้องไปหลายที่อย่างเงี้ยมันผมว่ามันโอเคนะเป็นพลาสติกที่เหนียวเห็นไหมผมบิด คือมันเหนียวมากครับผม มันทนนะครับเป็นพลาสติกที่เหนียวมันไม่ได้แบบพลาสติกแบบเปราะๆบางๆใครที่ชอบเดินทางอะไรเงี้ยผมว่าผมโอเคมากกับตัวนี้นี่ฮะรูสองรูเนี่ยมันจะเป็นแบบ ให้เราได้ล็อกซิปครับแล้วก็มีรหัสให้เราใส่ครับผมล้อคู่ครับลากเราลื่นมากก็คือเป็นแบบเนี่ยฝั่งนี้คู่ฝั่งนั้นคู่พอเราลากสี่ล้อเนี่ยเราลากได้แบบเราเดินสบายมันไม่ต้องใช้น้ำหนักอะไรมากก็คือแบบเดินชิวๆตัวปิวเลยครับอันนี้ก็เป็นเสื้อ Black Light ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ ใครสนใจก็อย่าลืมไปซื้อนะครับเสื้อฮูสวยมากนะแรปเปอร์โยโย่ซับโอเคนี่คือจอของเรานะครับผมนี่คือจอที่นักกีฬาใช้แข่งนะครับซึ่งจอเนี่ยมีขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วคลังแสงของผมนะฮะคือเสื้อที่เอามาเกงในสิบหกตัวเสื้อยืดสิบสองตัวเสื้อแข่งหกตัวนะฮะเกงยืดสองตัวซึ่งมันอยู่ครับแล้วมันเหลือที่เยอะมากผมบอกเลยว่าน้ำหนักหนักมากแต่เชื่อไหมว่ากระเป๋าใบนี้รับได้พอมาอีกฝั่งนึงนี่ผมแพ็คอย่างดีเลยคือกระเป๋าพวกเครื่องสำอางเครื่องใช้พวกนี้ครับก็คิดดูนะครับว่ากระเป๋าเนี่ยเสื้อที่หนักมากๆกับจออีกที่ก็น้ำหนักค่อนข้างหลายโลแล้วก็ผมมองว่ามันโอเคและคุ้มค่ากับการเดินทางมากๆนะฮะ American Tourister CURIO Front ฮะเป็นกระเป๋าเล็กนะครับผมผมว่ามันสะดวกมากนะเวลาแบบเดินทางในประเทศไปเที่ยวสามวันสองคืนอะไรอย่างนี้ เป็นรุ่น Front Opening ใส่โน้ตบุ๊กได้ สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะมี ยู เอส บี พอร์ตเสียบชาร์จแบตได้สะดวกระบบปลอดภัยซิปสองชั้นนะครับใส่เสื้อใส่อะไรได้ครบซิปล็อกอีกข้างหนึ่ง ครับนี่เห็นไหม ก็ใส่ได้นะฮะผมให้ดู เป็นอุ๊ย ไม่เป็นไร กระเป๋ายังดีอยู่ โอเคครับกระเป๋าอันนี้คือนี่ครับจุดพิเศษของมัน ปึ๊บอ่าเป็นไง มันค่อนข้างใส่ได้เยอะเลยครับผมแบกใส่ได้อย่างเราเตอร์เน็ตเลยนะครับแล้วก็มีพวกสายอะไรทั่วไปพวกนี้เหมาะกับการเดินทางในประเทศก็ใส่อุปกรณ์อะไรได้เยอะครับอันนี้ผมก็แนะนำนะ เจ้า SEGNO Detachable Laptop Sleeve Backpack เนี่ยใส่ของได้เยอะไม่ว่าจะใส่เอกสารหรือใส่ของเดินทางไปไหนก็สามารถสะดวกสบายนะครับเจ้าตัวนี้ความพิเศษของมันคือสามารถใส่แล็ปท็อปได้นะครับที่ใส่แล็ปท็อปได้ไม่ใช่คือช่องนี้นะครับแต่ว่ามันคือกระเป๋านี่ง่าย มันสามารถใส่แล็ปท็อปได้ในนี้นะครับขนาดที่ใส่แล็ปท็อปได้เนี่ยคือประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะครับถ้าเราไม่มีแล็ปท็อปใช่ไหมครับเราก็สามารถใส่เอกสารได้เหมือนกันครับผมเพราะว่ากระเป๋านี้ผมว่ามันเหมาะกับการแบบทำงานนะแล้วก็มันยังมีพอร์ต ยู เอส บี ด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมเราสามารถเสียบพอร์ต ยู เอส บี เข้าไปข้างในได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งนะครับใส่พวกเอกสารหรือว่าของอย่างอื่นอะไรก็ได้นะครับช่วงชั้นกลางนะครับอันนี้ก็เป็นชั้นที่ใส่ของได้เยอะมากๆนะครับผมใส่อุปกรณ์ gaming gear ตรงนี้นะครับคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังใหญ่ๆซิปล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาข้างในอีกชั้นหนึ่งโหชั้นมันเยอะมากพวกสายชาร์จพวกอะไรได้นะครับนี่ผมก็ใส่สายชาร์จเอาไว้แล้วก็มีตรงนี้อีกอีกช่องหนึ่งนะครับใส่ของจุกจิกเล็กน้อยครับเหมือนเดิมครับใส่พวก power bank สายชาร์จอะไรได้หมดเลยแล้วก็มีกระเป๋าข้างใส่สายชาร์จได้อีกนะครับผมแล้วก็อีกข้างนึงก็เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับหรือว่าเครื่องดื่มกระป๋องน้ำหรือว่าอะไรก็ได้นะครับหลังของกระเป๋านะครับ ตรงนี้เนี่ย มันสามารถ soft หลังได้ดีมากครับพอเหมือนผมสะพายในกระเป๋าธรรมดาครับมันไม่รู้สึกปวดหลังหรือว่าหนักอะไรเลยครับหนักไหมมันก็หนักแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้อง save หลังนะครับมาเกาหลีมาต่างประเทศครั้งแรกเนี่ยคือผมไม่มีความรู้เรื่องกระเป๋าเลยไงว่ากระเป๋าอันไหนมันดีบ้างหรือว่าอะไรยังไงแต่พอแบบทางสปอนเซอร์เขาส่งกระเป๋ามาให้เนี่ยผมก็รู้สึกแบบ อุ่นใจมากนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะ American Tourister นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ